สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องจากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ประกาศว่าจะมีการตรวจสอบประวัติข้อมูลของนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาเพราะเชื่อว่าไม่ใช่แม่ที่แท้จริงซึ่งอาจจะต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แม่พนิดาเพื่อพิสูจน์ความจริงล่าสุดต่อย-ดายศ เดชจบพี่ชายของแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องโดยโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความลงบนเฟซบุ๊กเป็นภาพถ่ายร่วมกันสามคนเมื่อตอนยังเด็กโดยได้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า my sis ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอซีเออร์ News ขอบคุณครับ